ธรรมสวัสดีลูกๆนักเรียน ผู้ที่กำลังเรียนอยู่ระดับประถมศึกษาทุกคน ขอเจริญพรคุณครู ระดับประถม นมัสการพระอาจารย์ทุกรูป วันนี้แอดมินเพจข้อสอบเก่าก็จะมา นำเสนอ การเขียนเรียงความแก้กระทู้ธรรม ธรรมศึกษาชั้นตรี ระดับประถม ด้วยสุภาษิตสนามหลวงที่ออกสอบล่าสุด เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ที่ผ่านมา วันนั้นสุภาษิตสนามหลวงออกคือสุขังยาวชราสีลัง ศีลนำสุขมาให้ตราบเท่าชรา ส่วนสุภาษิตบทเชื่อมนั้น ได้ให้มาสามสุภาษิตเช่นเคย สุภาษิตแรกก็คือ สีลังรักขยะเมธาวี ปราชญ์พึงรักษาศีล สุภาษิตที่สอง คือปาปานังอกรณังสุขัง การไม่ทำบาปนำสุขมาให้ และสุภาษิตที่สามสุภาษิตสุดท้ายก็คือ กัลยาณการี กัลยาณัง ปาปการีจะปาปกัง ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว โดยลำดับแล้ว เราจะเลือกสุภาษิตไหนก็ได้มาเชื่อม แต่ใน ตัวอย่างที่หนึ่งนี้แอดมินได้เลือกสุภาษิตที่สองคือ ปาปานังอกรณังสุขังมาเชื่อม การ พูดถึงสุภาษิตหรือว่าตัวอย่างกระทู้ ตัวอย่างแรก จะเป็นการเรียบเรียงให้เสร็จก่อน แล้วนำมาอ่านให้ดูให้ฟัง ถ้าเป็นการแต่งสด และบันทึกหน้าจอไปด้วย จะทำให้เสียเวลามาก จะเสียเวลาคนชมด้วย เพราะฉะนั้นตัวอย่างนี้คือแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว และมาอ่านให้ฟัง อันดับแรกเราต้องเขียนสุภาษิตบทตั้งไว้กึ่งกลางหน้ากระดาษ ด้วยอักษรสีดำหรือสีน้ำเงิน ในลักษณะของตัวบรรจงครึ่งบรรทัด และเขียนเว้นบรรทัดด้วย สุภาษิตบทตั้งก็คือ สุขังยาวชราสีลัง ศีลนำสุขมาให้ ตราบเท่าชรา จากนั้นเราก็เขียนคำอารัมภบทณบัดนี้ จากได้อธิบายขยายเนื้อความ แห่งกระทู้ธรรมสุภาษิต ที่ได้ลิขิตไว้ณเบื้องต้น พอเป็นแนวทางแห่งการศึกษา และนำไปปฏิบัติสืบต่อไป คำว่าศีลแปลว่ายอด หรือปกติ หมายถึงผู้ที่มีศีลจะเป็นยอดคน และหากผู้ใดมีศีลผู้นั้นย่อมอยู่ดีมีสุข การมีศีลนั้นคือการประพฤติควบคุมกายวาจาของตนให้เป็นปกติ เพราะปกติของคนที่มีศีลย่อมจะไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่นหรือสัตว์อื่น ด้วยการกระทำทางกายก็ดี ด้วยการพูดก็ดี เมื่อมีศีลย่อมไม่ได้รับความทุกข์ทรมาน ชีวิตจึงมีแต่ความสุขตราบเท่าชั่วอายุไข สมดังสุภาษิตที่มาในขุททกานิกายธรรมบทว่า ปาปนังอกรณังสุขัง การไม่ทำบาปนำสุขมาให้ การไม่ทำบาปสำหรับพระพุทธศาสนานั้น ถือได้ว่าเป็นหลักปฏิบัติขั้นพื้นฐาน ตัวนี้ผิดนะเนี่ย เป็นขึ้นพื้นฐาน เดี๋ยวจะแก้นะ เป็นหลักปฏิบัติขั้นพื้นฐานของชาวพุทธทุกคน กล่าวคือ การละซึ่งความชั่วทั้งหลาย ทั้งทางกายวาจาใจ คือหลักคำสอนอันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา หรือหลักโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งได้แก่ หนึ่ง ละความชั่ว สอง ทำความดี และ สาม การฟอกจิตใจให้บริสุทธิ์ และความสุขทางกาย ความสุขกาย ความสุขใจ ก็เป็นผลของการประพฤติตามหลักการดังกล่าวนี้แล สรุปความว่า ความสุขความทุกข์ของคนเรามีเหตุมาจากการประพฤติตนทั้งสิ้น โดยเฉพาะการปฏิบัติตามหลักของการไม่เบียดเบียนผู้อื่น การปฏิบัติตามหลักนี้ถือเป็นการละความชั่วและทำความดีไปในตัว เมื่อละชั่วแล้วทำแต่คุณงามความดี ชีวีจึงมีสุขตราบเท่าอายุไขของตน ฉะนั้นหากผู้ใดปรารถนาจะมีแต่ความสุขความเจริญ พึงละความชั่วด้วยการรักษาศีล แล้วหมั่นทำแต่ความดี ทั้งทางกายและวาจา ชีวิตของตนจึงจะมีความสุขความเจริญตลอดไป สมดังสุภาษิตที่ยกขึ้นเป็นนิกเขปบท ณเบื้องต้นว่า สุขังยาวชราสีลัง ศีลนำสุขมาให้ตราบเท่าชรา มีในดังพรรณนามาด้วยประการฉนี้ นี่ก็จบลงไปแล้วสำหรับตัวอย่างที่หนึ่ง แอดมินตั้งใจไว้ว่าจะทำเช่นเดิมเหมือนปีที่ผ่านๆมาคือนำสุภาษิตบทตั้งของแต่ละชั้น มาแต่งด้วยสำนวนของแอดมินเอง จนกว่าจะครบทุกสุภาษิตตามเงื่อนไข คือธรรมศึกษาเชื่อมหนึ่งสุภาษิต มีสามสุภาษิตที่ให้เลือกก็จะมีสามตัวอย่างนะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้ก็ขอฝากไว้ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามแอดมิน แล้วเจอกันใหม่ในตัวอย่างที่สองของธรรมศึกษาชั้นตรี วันนี้ขอลาไปก่อน ธรรมสวัสดี